เมื่อสาวใสวัยมหาลัยค้นพบว่าตัวเธอเองเป็นผู้ให้กำเนิดการเดินทางข้ามเวลา สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่าโครโนสอีกหนึ่งตอนจากซีรีส์ชุด Dimension สี่ศูนย์สี่ และเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง เธอจะสามารถคิดค้นการเดินทางข้ามเวลาได้สำเร็จหรือไม่ ก็รับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กด sub ไว้หน่อยก็ไม่เสียหายแถมยังได้ให้กำลังใจทีมงานอีกด้วย และถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับน้องซูซานในวัยเด็ก เธอนั้นติดการ์ตูนเรื่องไทม์ไรเดอร์อย่างงอมแงม พูดตามได้ทุก dialogue ติดยิ่งกว่าขวดนมซะอีก เธอดูจบตอนก็บอกแม่จ๋าหนูขอดูอีกตอนได้ไหม แม่เธอก็ถามทำการบ้านเสร็จหรือยังถ้าเสร็จแล้วก็ไปดูต่อได้ แต่น้องซูก็บอกยังไม่เสร็จแต่หนูจะดูต่ออีกตอนได้ไหมได้โปรด เผลอแป๊บเดียวเธอก็ติดนิสัยผลัดวันประกันพรุ่ง จากสาวน้อยสู่วัยรุ่นฟันน้ำนม ก็กลายเป็นสาววัยรุ่นกำลังจะเรียนจบมหาลัย ขาดเพียงอย่างเดียวก็คือเอกสารรายงานโปรเจกต์จบ ที่ดูเหมือนเธอจะยังทำไม่เสร็จก็เลยมาขอร้องอาจารย์ในวันนี้ อาจารย์ก็บ่นบอกอีซูมึงมีเวลาทั้งเทอม เธอทำไม่เสร็จแถมยังมาขอต่อเวลาอีก เธอนั้นเป็นเด็กฉลาดมีแววจะเป็นอัจฉริยะ แต่ไม่รู้แหละถ้าถึงเที่ยงคืนมึงไม่เอาเอกสารมาส่ง ก็อย่าหวังว่าเธอจะได้เรียนจบ ตัดมาน้องซูก็กลับมาถึงบ้าน เธอนั้นกำลังศึกษาเกี่ยวกับกฎฟิสิกส์ เพราะว่าเธอหลงใหลการเดินทางข้ามเวลามาจากการ์ตูนในวัยเด็ก แต่เอกสารที่ควรจะเสร็จกูก็เขียนได้แต่ชื่อ ตอนนั้นเธอได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากที่เตียงหันไปก็ไม่เห็นอะไร ตอนนั้นเองก็มีคนมาหาเธอที่บ้าน เปิดประตูไปก็ได้เจอกับไอ้อเล็กเพื่อนของเธอที่ดูเหมือนจะแอบชอบเธออยู่ เขาเอาโปรเจกต์จบมาโชว์บอกว่าเขาทำเสร็จแล้ว แล้วก็ถามซูว่าแล้วของเธอล่ะอยู่ไหน ซูก็อ้ำอึ้งอเล็กจึงรู้ว่าเธอนั้นยังไม่เสร็จ อเล็กก็ตกใจบอกชิบหายแล้วไหมล่ะซู เหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วแบบนี้มึงจะเสร็จทันไหมล่ะเนี่ย ไม่เสร็จก็เรียนไม่จบอนาคตก็จะดับวูบ น้องซูที่คลั่งไคล้การเดินทางข้ามเวลาอยู่แล้ว ก็บอกว่าไม่ต้องห่วงถ้าการเดินทางข้ามเวลามีจริง ตัวฉันในอนาคตก็คงเอาเอกสารมาใส่ไว้ในลิ้นชักอันนี้ แต่เปิดออกมาก็เจอกับลิ้นชักเปล่า อเล็กก็บอกว่าเธอนั้นเลิกเผลอเจอได้แล้ว ซูก็บอกว่าเปล่านะนายจำตอนหนึ่งในการ์ตูนเรื่องไทม์ไรเดอร์ได้หรือเปล่า อเล็กก็บอกการ์ตูนเรื่องอะไรฉันไม่เคยได้ยิน ดูเหมือนว่าอยู่ดีๆไอ้อเล็กจะลืมการ์ตูนเรื่องดังเรื่องนี้ไปซะสนิท ซูก็หัวเราะบอกมึงโดนลบความทรงจำแล้วแน่ๆ นี่ทำโปรเจกต์จบจนสมองเบลอไปแล้วชัวร์ๆซูก็เลยบอกให้อเล็กเดินตามมาเดี๋ยวฉันจะเปิดให้ดูสัก episode แต่พอซูซานไปเปิดคอมและพยายามจะ search หาการ์ตูนดูในอินเทอร์เน็ต เธอกลับพบว่าข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องไทม์ไรเดอร์ได้หายไปหมดแล้วจากโลกใบนี้ ไม่เว้นแม้แต่ของสะสมที่เธอเก็บไว้ อยู่ดีๆ มันก็ได้อันตรธานหายไปจากตู้โชว์ ซูสงสัยก็เลยโทรกลับไปถามแม่ ว่าแม่จ๋าแม่จำได้ไหมการ์ตูนเรื่องไทม์ไรเดอร์ที่หนูชอบดูตอนเด็กๆ แต่ดูเหมือนความทรงจำของแม่เธอก็จะถูกลบไปเหมือนกัน เห็นแบบนั้นซูซานก็อดรนทนไม่ได้กำลังคว้าจักรยานจะปั่นไปที่สตูดิโอเขียนการ์ตูน แต่อเล็กก็บอกว่า final project มึงยังไม่เสร็จเลยนะอีซู มึงจะเอาอนาคตมาแลกกับการ์ตูนที่ไม่มีจริงเนี่ยนะ ซูก็เถียงคอเป็นเอ็นว่าไทม์ไรเดอร์นั้นมีจริงๆ พูดไม่ทันขาดคำไทม์ไรเดอร์ก็โผล่มา ทั้งคู่ก็อ้าปากค้างนี่มันเรื่องจริงหรือวะเนี่ยทั้งคู่ก็รีบช่วยไทม์ไรเดอร์ที่อยู่ในสภาพอิดโรยเขาก็บอกว่าเขาเดินทางมาจากในอนาคตที่เขามาที่นี่ก็เพราะว่าคืนนี้มีใครพยายามจะแก้ไขประวัติศาสตร์แล้วก็ถามทั้งคู่ว่ามีเหตุการณ์ประหลาดๆอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมซูก็บอกว่าใช่แล้วอยู่ดีๆทุกอย่างที่เกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องไทม์ไรเดอร์ก็หายไปเขาก็บอกว่าไม่ได้การแล้วแบบนี้อนาคตของฉันก็จะหายไปด้วยเขาจึงบอกว่าในนามของไทม์ไรเดอร์ฉันขอแต่งตั้งเธอทั้งสองคนเป็นผู้ช่วยจากนั้นเขาก็กดถุงมือที่ใช้เดินทางข้ามเวลาพาทั้งสองคนนั้นย้อนเวลากลับไปก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ประหลาดสี่ชั่วโมงก่อนตอนที่อเล็กมาถึงบ้านของซูซานไทม์ไรเดอร์ให้ทั้งคู่นั้นใส่กำไลข้อมือพิเศษไว้ที่จะทำให้คนในไทม์ไลน์ปัจจุบันไม่สามารถเห็นและได้ยินเสียงของพวกเขาได้เรียกง่ายๆว่ากำไลหายตัวทั้งสามคนก็รีบหายตัวและบุกเข้าไปในบ้านขึ้นไปที่ห้องของซูแต่ตอนนี้ของเล่นของเธอก็ยังอยู่แต่ซูก็สงสัยว่าความทรงจำของอเล็กนั้นหายไปได้ยังไงไทม์ไรเดอร์ก็บอกเป็นไปไม่ได้ปืนลบความทรงจำนั้นอยู่กับฉันแต่ล้วงลงไปเช็คที่เอวเอาอีห่าเหลือแต่ซองเปล่าและแล้วพอหันไปคนร้ายก็ปรากฏตัวไอ้ลอร์ดเอนโทพีขยี้กาลเวลาตัวร้ายคู่ปรับตลอดกาลของไทม์ไรเดอร์มันกำลังจะลบความทรงจำของทั้งสามคนแต่อยู่ดีๆตอนนั้นก็มีไทม์ไรเดอร์จากอีกไทม์ไลน์หนึ่งโผล่มาและจับไอเอนโทพีวาร์ปหายไปทั้งสามคนจึงต้องย้อนเวลากลับไปอีกครั้งคราวนี้พวกเขาได้เห็นไอเอนโทพีขณะที่ลบความทรงจำของอเล็กจากนั้นไทม์ไรเดอร์ก็มาจับเอนโทพีวาร์ปหายไปอเล็กก็ถามซูว่าแล้วยังไงต่อว่าคราวนี้ซูก็บอกว่าไม่แน่ใจเราอาจจะชนะแล้วก็ได้แต่ตอนนั้นไทม์ไรเดอร์ก็โผล่กลับมาในสภาพสะบักสะบอมแถมอเล็กยังเห็นว่าเอนโทพีก็ได้ลบความทรงจำของซูซานไปที่เรียบร้อยดูเหมือนว่าตอนนี้ทั้งสองคนจะไม่มีทางเลือกซูซานเองที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ไทม์ไรเดอร์ก็จำได้ว่าในการ์ตูนถ้าเป็นแบบนี้เธอต้องทำยังไงเธอเอาถุงมือของเขามาและย้อนเวลากลับไปและนั่นเองก็เป็นสาเหตุของเสียงแปลกๆที่อยู่บนเตียงตอนต้นเรื่องเธอแอบมาหยิบปืนของเล่นของเธอเพื่อไปสลับกับปืนของจริงทำให้เอนโทพีไม่สามารถลบความทรงจำของอเล็กได้และพอมันเผลอทั้งคู่ก็จับตัวเขากลับไปให้ไทม์ไรเดอร์เมื่อจับตัวผู้ร้ายได้ไทม์ไรเดอร์ก็มาขอบใจและดูเหมือนกำลังบอกลาทั้งสองคนแต่เพียงเท่านี้ซูซานที่เพิ่งได้รู้ว่าการ์ตูนในวัยเด็กของเธอนั้นเป็นความจริงก็ถามเขาว่าเราจะได้เจอกันอีกไหมไทม์ไรเดอร์ก็ไม่รับปากแต่ตอนนั้นดูเหมือนไอ้ลอร์ดเอนโทพีมันจะถอดแหวนของมันโยนไว้ที่เตียงของเธอดูเหมือนว่ามันจะมีแผนการอะไรบางอย่างเป็นแน่หลังจากที่ไทม์ไรเดอร์เอาตัวของผู้ร้ายวาร์ปหายไปกระจิกกระใจของซูตอนนี้ก็ไม่อยู่กับการเขียน Final Project อีกแล้วเพราะว่าเธอเพิ่งรู้ว่าการเดินทางข้ามเวลานั้นมีจริงตอนนั้นซูก็ได้ไปเจอแหวนของเอนโทพีและบอกอเล็กว่าเราควรจะนำแหวนไปคืนที่ Time Base One ทั้งคู่จึงใช้แหวนวาร์ปกลับไปที่ฐานของไทม์ไรเดอร์แต่ดูเหมือนมันจะไม่ใช่โลกอนาคตอย่างที่ทั้งสองคนคิดแท้จริงแล้วฐานทัพของไทม์ไรเดอร์นั้นอยู่ในอดีตทุกคนที่อยู่ในองค์กรแห่งนี้เป็นคนจากโลกอนาคตที่ย้อนเวลากลับมาอาศัยอยู่ในไทม์ไลน์นี้ซูก็ได้เอาแหวนไปคืนให้กับรปภแล้วก็บอกว่าเธอนั้นขอพบไทม์ไรเดอร์รปภก็ถามว่าเธอนั้นชื่ออะไร เธอก็บอกว่าเธอนั้นชื่อซูซานเฮิร์ตรปภได้ยินชื่อเธอก็ทำหน้าตกใจแล้วก็ให้เธอเข้าไปทันทีซูซานเดินเข้าไปก็ได้เห็นว่าทุกคนที่นี่เป็น animator กำลังวาดการ์ตูนเรื่อง Time Rider อยู่นั่นเองนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมการ์ตูนเรื่อง Time Rider จึงเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับการเดินทางข้ามเวลาได้อย่างครบถ้วนก็เพราะทุกคนที่วาดการ์ตูนเรื่องนี้เป็นคนที่ย้อนเวลามาจากโลกอนาคตนั่นเองและแล้วตอนนั้นซูซานก็ได้เห็นกับใครคนหนึ่งที่ดูเหมือนเธอจะตื่นเต้นเป็นอย่างมากชายแก่คนนั้นก็คือวอลลี่เนสผู้ให้กำเนิดการ์ตูนเรื่อง Time Rider นั่นเองเธอก็เดินเข้าไปขอลายเซ็นเขาแนทก็ถามว่าเธอนั้นชื่ออะไรเธอก็บอกว่าเธอนั้นชื่อซูซานเฮิร์ตพอทุกคนที่นั่นได้ยินชื่อของเธอก็ถึงกับหยุดทำงานแนทก็บอกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เจอกับเธอแม่สาวน้อยไม่บ่อยนักที่เราจะได้เจอกับมารดาแห่งกาลเวลาตอนนั้นเองซูซานก็ได้รู้ว่าเธอเป็นคนไขปริศนากฎฟิสิกส์แห่งการเดินทางข้ามเวลาและทำให้คนในอนาคตนั้นสามารถเดินทางข้ามเวลาได้คราวนี้ทุกคนก็มารุมขอลายเซ็นเธอกันเป็นการใหญ่ทางด้านไอลอร์ดเอนโทพีที่ถูกจับไว้ก็ดูเหมือนกำลังหัวเราะดีใจในแผนการอะไรบางอย่างตอนนั้นอเล็กก็ได้มาคุยกับพนักงานคนหนึ่งและบอกว่าวันนี้เป็นการส่งเอกสารวันเรียนจบและดูเหมือนซูซานนั้นยังทำของเธอไม่เสร็จดูเหมือนว่าแผนการร้ายของเอนโทพีนั้นก็คือทิ้งแหวนไว้ล่อให้ซูซานเดินทางข้ามเวลามาที่นี่เพื่อให้เธอไม่สามารถทำส่งโปรเจกต์จบได้ทันเมื่อเธอไม่ส่งโปรเจกต์เธอก็เรียนไม่จบและทฤษฎีการเดินทางข้ามเวลาก็จะไม่เกิดขึ้นและตัวตนของพวกไทม์ไรเดอร์ก็จะหายไปแต่กว่าจะรู้ตัวก็ดูเหมือนไอ้ลอร์ดเอนโทพีมันจะหนีไปได้ซะแล้วจากนั้นซูซานก็ได้มาพบกับไทม์ไรเดอร์อีกครั้งเหตุการณ์ตอนนี้กำลังคับขันและดูเหมือน Time Base One นั้นกำลังจะพังลงแต่อเล็กก็บอกว่าเราอย่าเพิ่งหมดหวังเรายังมีเวลาส่งเอกสารจนถึงเที่ยงคืนครึ่งถ้าเราสามารถถ่วงเวลาอาจารย์ไว้ได้และให้ซูซานส่งโปรเจกต์ของเธอได้ทันเหตุการณ์ทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นปกติไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนอกจากเดินหน้าลุยสถานเดียวตัดกลับมาเราก็จะเห็นว่าอาจารย์กำลังตรวจ final project อยู่และดูเหมือนก็จะเริ่มมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นกับเขาทางด้านซูซานก็รีบรวบรวมสติในการรีบเขียนเอกสารของเธอให้เสร็จภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมงไทม์ไรเดอร์และอเล็กก็ช่วยกันในการถ่วงเวลาอาจารย์อย่างสุดความสามารถซูซานก็ปลุกเซลล์สมองทุกเซลล์ที่เธอมีเขียนรายงานออกมาอย่างฉับไวแต่จะทันไหมนั่นอีกเรื่องแต่แล้วอยู่ดีๆตอนนั้นไอ้ลอร์ดเอนโทพีก็โผล่มาเพื่อขัดขวางการถ่วงเวลาของไทม์ไรเดอร์ตอนนี้มีแต่อเล็กเท่านั้นที่พอจะยื้อเวลาได้เขาตั้งใจจะวิ่งไปกดสัญญาณดับเพลิงแต่แล้วอยู่ดีๆตอนนั้นไอเอนโทพีก็โผล่มาและจับอเล็กวาร์ปหายไปดูเหมือนว่าตอนนี้เวลาของเธอก็จะหมดลงแล้วเธอไม่สามารถส่งรายงานจบได้ทัน Time Base One กำลังจะพังลงตัวตนของไทม์ไรเดอร์นั้นกำลังจะหายไปไทม์ไรเดอร์รีบบอกให้ซูซานวิ่งไปที่เครื่องข้ามเวลาเขาจะส่งเธอกลับไปที่โลกปัจจุบันของเธอเธอจะได้ไม่ติดอยู่ในอดีตแต่ดูเหมือนเครื่องเดินทางข้ามเวลาจะไม่ทำงานจนกว่าที่เธอจะลืมเรื่องราวของไทม์ไรเดอร์จนหมดสิ้นไทม์ไรเดอร์จึงบอกให้เธอนั้นใช้ปืนลบความทรงจำยิงหัวของตัวเองถึงแม้ว่าเธอจะไม่อยากลืมเขาเลยก็ตามสุดท้ายซูซานก็ตัดสินใจเหนี่ยวไกความทรงจำตลอดชีวิตที่ผ่านมาเกี่ยวกับไทม์ไรเดอร์ของเธอก็ถูกลบเลือนหายไป เธอตื่นขึ้นมาบนโต๊ะทำงานของเธออย่างที่จำอะไรไม่ได้ เธอเดินลงมาด้านล่างและพบกับอเล็กที่เอาโปรเจกต์จบมาให้เธอดู ซูซานนั้นพูดเหมือนเดิมอีกครั้ง ว่าถ้าการเดินทางข้ามเวลามีจริงแล้วล่ะก็ ในลิ้นชักนี้ก็คงมีโปรเจกต์จบของเธอเป็นแน่ เธอดึงลิ้นชักออกมาแต่คราวนี้มันไม่ได้ว่างเปล่า เธอกลับพบกับกระดาษแผ่นหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นลายมือของเธอเอง เขียนฝากให้เธอนั้นทำรายงานด้วยตัวของเธอเอง และดูเหมือนว่าในอนาคตซูซานก็จะสามารถไขปริศนาในการเดินทางข้ามเวลาได้อีกครั้ง และผู้คนในอนาคตก็จะได้ให้กำเนิดไทม์ไรเดอร์อีกครั้ง และหนังก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องโครโนส การเดินทางข้ามเวลาก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องในจินตนาการ ที่ยังไม่ถูกแก้ไขได้ในยุคปัจจุบัน แล้วเพื่อนๆล่ะครับถ้าสามารถเดินทางข้ามเวลาได้ อยากจะย้อนอดีตหรือไปอนาคตเพื่อไปทำอะไรกัน ไหนลองคอมเมนต์มาเมาส์กันสิแต่ถึงแม้ตอนนี้พวกเรายังไม่สามารถเดินทางข้ามเวลาได้ แต่สิ่งเดียวที่พวกเราทำได้นั่นก็คือใช้เวลาทุกวินาทีให้มีความหมาย จะได้ไม่มานึกย้อนเสียใจในภายหลัง ทุกความผิดพลาดนั้นก็คือบทเรียน ไม่ต้องอยากย้อนกลับไปแก้ไข แค่เรียนรู้และเติบโตไปกับมันก็พอสำหรับตอนโครโนสได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดแปด คะแนน สุดท้ายนี้ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะได้โล่ทองมาคล้องกับเขาสักที หรือถ้าใครอยากจะ donate เป็นกำลังใจก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าได้เลย แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตามิกะระกายอารนิหัง มีสันโตมีโหสาเก่าริกันดาดอมีโฮมีฮอมีเฮสตังมีกังสาตอโรฮาวมีรังระเกตาตังโรฮาการังเมตายตาสับเกตาเตโรกาเมกาเตกาตาระกา